กันอ่า ไป
Boost อีกเซิร์ฟเวอร์กู boost สองเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันไป
โอ้โห
ได้ยังวะ ยังไม่มีเพชรอ่ะ <laughs> โคตรเชี่ยเลยเว้ย
มันต้องมีแล้วแหละ
ทำไง โอ้ยากจังวะ
เนี่ยมึงได้ Discord Premium มาแล้วนะ เย้เช
กูจะเปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วเหรอ
ใช่ มึงสามารถเอาภาพเคลื่อนไหวมาใส่เป็นรูปโปรไฟล์มึงได้แล้ว
อืม
คือกูต้องโหลดเหรอว่างั้นเหรอ
มึงมีไหมอ่ะ
หาจากไหนอะ กิฟเหรอ
กูมีเว็บให้มึงอยู่
เออเอามาดิเอามาดิ
อันนี้เป็นหมวดหมู่อนิเมะแล้ว
สติกเกอร์
มึงก็ไปหาสรรหามา
โอ้โห
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเจ็ดโลแห่งความว่างเปล่านี่หว่า
กล่องตีโอไม่มี
ไอ้ยอารมณ์เสียว
กลัวหนึ่งโลไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่
เออ
อันนี้ยังเป็นไพ่ตายสุดท้ายอยู่
กูกดทีละโลเนี่ยไปอีกเจ็ดรอบเมื่อกี้หมดแล้ว กูว่ากูจะนั่งกดทีละโลแล้วดีไหม
เอาดิเอาดิถ้าทีโล
ทีละโลนะ
ถ้าได้ก่อนก็ดี
โอ้โห
มันยังเหลืออยู่
มัน มันจะได้เหรอไอ้เหี้ย
กูต้องพิมพ์ชื่อเหรอหรือว่ายังไง
หืม
กูต้องพิมพ์ชื่อเหรอ
เออใช่ พิมพ์ชื่อต่อจากหลังอนิเมะไปเลย
ไม่เห็นสภาพเหรอไอโลเหี้ยนี่โลนไปร้อยยี่สิบเจ็ดยังไม่ได้เลยเว้ย
อนิเมะอะไรเดี๋ยว นารูโตะอ่ะ
อะไรก็ได้
นารูโตะ ไปไอ้เหี้ยทีละโล
ทีละโลออฟก็อดได้เหี้ย
ความหวัง
หลุดโลกออฟก็อด
แม่งต้องมีความหวังเว้ยทุกคน
มึงจะได้หลุดโลกไง
ไม่รู้อะ
หลุดโลกออฟก็อด
ลุ้นหุ่น โอ้ยจะกดดีอายแม่งหวั่นว่ะแม่งหวั่นว่ะไม่หวั่นหรอกไอเวทกดแม่งเลย
ลาซาด้า เออไปแล้วจู แสง
<laughs> เออกด
อันเดียวกับไอซีไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันคุ้นๆจังวะ
กดทีละโลแล้วแม่ง
เอออันเดียวกันเลย
อ่าไอ้เพิ่มหรือว่าสิบโลเลยดีไหมวะ
อย่าพึ่งตีดอง
ทีละโลเนาะ แล้วถ้าเกิดทีละ
เออ
อ่ะกูให้มึงเลือก
โลมัน มันไม่มีหุ่นเลย
แป้นแห่งพระเจ้าอ่ะ
แล้วถ้าเกิดทีละโลมันไม่มีหุ่นเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
ยังไง <laughs>
รอแป๊บมันต้องใช้ ดวงนิดหน่อย
เปิดเพลงเหรอเหลืออะไร
โคนันไงเพลงโคนันไง
ใช้อะไร โอ้ยโรซาเลียก็โดนไปร้อยยี่สิบเจ็ดตัว ก็ไม่ได้ <laughs> แม่งกูจะการันตีอยู่แล้วฮิวเด้ก็ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยอะรอบเนี้ยกูอะ <laughs> อย่างท้อเลย
แป๊บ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 มึงอย่ารีบนะไอ้สัตว์
เออแล้วมึงจะให้กูกดไปก่อนโลนึงทำไมอะเมื่อกี้
โอเคแล้วก็แป๊บนะมึงอย่าเพิ่งรีบนะ
เออ เออ ไปนั่งย่อยคลังรอแล้วกัน
건강을 챙기려 면 스트레칭도 필수죠.
โอเคครับ
พี่จริงจะพี่เกี่ยว
어머, <laughs> 정말.
역시 사람은 운동을 멀리 해야 해.
เออ แม่งเป็นท้อว่ะ
역시
นี่ก็คือ
사람은 운동을 멀리 해야 해.
การอวยพรแห่งพระเจ้าเว้ย
역시
อ่
사람은 운
ไอ
า
동을 멀 리해야 해.
ซีมึงถ่ายคลิปอยู่เหรอน้อง
อืมถ่ายเสร็จแล้วเพื่อนอันนี้นั่งเปิดที่เหลือละ
큰 힘이 되었 어요, 여러분.
มันเกลือไปละคลิปกู เฮ้อ
큰 힘이 되었어요, 여러분. 큰 힘이 되었어요, 여러분.
อ่าเยอะเยอะอะไรคือการอวยพรของพระเจ้าอะไรนะฮะไหนล่ะอีเวียน
นี่ไงการอวยพรแห่งพระเจ้าฮึบ
역시 사람은 운동을 멀리
คืออะไร
อ่า
해야
สุ่มอันนั้นกูจะเลือกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ได้ดิสิบโลหนึ่งโลอ่า
หนึ่ง สองสามเอ้ย
อันนี้คือห้าอันนี้คือห้าอันนี้คือห้าสิบห้าสิบเหรอแบบอย่างละหกเหรอ
พระเจ้า อ่า
อ้าวโหระหว่างกลาง
โอ้ หนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่งโลอ่า
อ๋อหนึ่งโลหนึ่งเหรอ เออหนึ่งนะอ่าได้มาดิงั้นจัดต่อเลยปะฮะ
หนึ่งโล นี่แหละการอวยพรของพระเจ้า
แล้วสรุปกูยังไงนี่กูเปิดทีละโล
เปิดหนึ่งโลเลย
โอเค
역시
ได้ดิ
사람은 운동을 멀리 해야 해.
หนึ่งโลนะ
ใช่
เอามาดิ
นี่คือการอวยพรแห่งพระเจ้าเว้ย
แม่งการเปิดครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์หรือไม่
รูเล็ตแห่งพระเจ้ามันบอกให้มึงเปิดทีละโลอ่ะ
เออเดี๋ยวกูเชื่อครับอืมทีละโล
อื้อ
อันนี้แค่เริ่มต้นแล้วกัน
อย่าลืมเปิด
ยังถือว่าแค่เริ่มต้น
ไอ้เพิ่มแล้วกูจะทำไปในนี้ยังไงอะ
มึงก็ต้องโหลดไฟล์โหลดรูปมาแล้วก็มึงก็เอามาใส่ใน
เรื่อยๆแล้วกัน
โหลดยังไง
โอ้
Discord
วะ
มันสลับมายังไงดีวะนี่
โหลดดิ
เอาชับชับปุ๊บปั๊บปิ๊บ
กูกดที่รูปค้างได้ไหมแล้วก็โหลด
ปั๊บปุ้งมาดิเฮ้ยไหวละเกมหุ่นจ๋าอ้าหุ่นมานี่แหละเฮ้ย
อ้าว ซี อี โอ
มึงว่าไงวะ
พลังอำนาจแห่งหัตถ์พระเจ้า
กูว่าได้แล้วไอ้เหี้ยซีได้แล้วไอ้สัตว์
รับตา
โอ้โหสีม่วงเออเออ
รับตาไม่มีโอกาสรุเลต
ขอโทษขอโทษโอเคโอเคโอเคดึงเลยไหมดึงแบบทีเดียวเลยปะ
เฮ้ย ทีเดียวเลย
นับเลยนับที่สามสองหนึ่งอ่ะกูหลับตาละ
หนึ่ง
สามสอง
สอง
สอง
มาไปเลย
ไปเออกูว่าม่วงไอ้เหี้ยกูฟังก็รู้นั่นไงไอ้เวนโอ้ฟังก็รู้มันไม่มีแบบเสียงสายฟ้าเสียงตีกลองอะเสียงอาหารเฮอะ
สายฟ้าฟาด
เออโอ้โหหุ่นเอ้ยวงการเกมมาดิ ผมโอ้
เติบโตอย่างรวดเร็ว
เกลือโรซาเลียไปแล้วยังจะเกลือไอ้นี้ต่ออีก <laughs> กูดู
หุ่นที่หายไป
กูดูสภาพแล้วใช่
모건, 세리어스 모건일세.
หุ่นซี โอจ๋า
자제부 의 한 일을 처리해준
มาหน่อยดิวะ ไม่มาก็ไม่ต้องมา
เทพยูก็โลเดียวได้หัตถ์พระเจ้าก็บอกให้มึงเปิดโลเดียว
อ้าหุ่นเฮ้ยหุ่นหุ่นหลับไหมหลับหลับไหม
โลเดียวปึ๊บ หลับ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 เอ้า
ได้ นับดึงแบบทีเดียวไหมหรือว่าเล่นลิ้น
ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้ม
อ่าได้ได้ได้
อ่า
นับดิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามไป อึ๊บ อึ๊บยังไง
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ได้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 
เฮียไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮียมาดิ
เฮ้ย
출격 지시를 기다리.
มาดิ
เฮ้ยเกินไป
นี่แหละประวัติศาสตร์
ครับให้กูบารมีไอ้ปื้มทำให้กูมีหุ่นดี
ไอ้เหี้ยก๊อตปื้มเป็นของจริง
ที่ลานไหนสิ ลานไหนวะ
ลาดลองนะแต่ว่า แต่ก็ไม่เป็นไรกูเล่นเหมือนกันแหละและ
บารมีไอ้ปื้ม
อ้าว
มีวันนี้
ไอ้เหี้ย โอ้
ลาดลองมึงที่มึงปั้นเนี่ยเหรอ
ยพี่ปื้มกู เออ
เฮ้ย
ไอ
ใจ
โอ้
บูเลตก็อดของพระเจ้า
ก๊อตปื้มอ่ะไอ้เหี้ยก๊อตปื้มว่ะ
ทำให้แล้ว
ไอ้เหี้ยก๊อตปื้ม มาดิไอ้สัตว์
เฮ้ย
บารมี
มาดิ
คุณทำให้กูมีวันนี้
ไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์มาดิ อ้าวจีสัสกูถ่ายคลิปไว้แน่เดี๋ยวกูลงต่อเลยไอ้สัตว์ อ้าวโยงจริงจริงที่ที่ที่คิดเปิดไอ้เหี้ย
บารมีพี่ปื้มกูไอ้เหี้ย
ก๊อตปื้มว่ะ
บารมีไอ้ปื้มทำให้มีวันนี้
ไอ้เหี้ย กูถามไอ้ปื้มนี่เออกูถามไอ้ปื้มเปิดดีไหมไอ้เหี้ยปื้มเปิดเลย
โรเลตก็อดไง หนึ่งโลไงเกมมงล้อแห่งพระเจ้าอ่ะ
<laughs> กดไปโลนึง เออ ตอนแรกกดไปโลนึงแล้วแล้วแล้วไอ้ก๊อตปื้มบอกว่าเดี๋ยวทำวงล้อพระเจ้าให้นี่แหละวงล้อพระเจ้า
อืม
ไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
นั่นแหละ
อ้าวจีสัสแคปรูปก่อนเลยละกัน
ที่สุด ไง ก๊อตปื้ม
อ้าวจีสัส ไอ้เหี้ยโคตรก๊อตเลยโลเดียวได้ อะไรวะเนี่ย อ้าเชี่ยเอ้ย
โอจีสุด
เชี่ย โอ้โหเกมไอ้เชี่ยก๊อตปื้มว่ะ
ประทานพรให้เจ้าแล้ว
เฮ้ยเกลือโรซาเลียก็ไม่เป็นไรนะครับได้ฮิวเดย์อเวกมาแทนโอ้โหมันก็ง่ายไปไหมบางทีอ่ะ น่าดีไงอ้า ไอ้เหี้ยสึง
โรเลตแห่งวายเจ้าประทานพรให้
อ้าว สึงไอ้เหี้ยโคตรสึงเลย เดี๋ยวผมก็ไปเปิดโรซาเลียเดี๋ยวค่อยเก็บเปิดโรซาเลียให้ครบการันตีก็ไม่ซีเรียสอยู่ละลายนั้น โอ้เกินไปไหม ไอ้เหี้ย
또 작전
โคตรเวอร์เลยโอ้ย อ้าย
ก๊อตปื้มเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
Jesus จริงครับก็ปื้มคือแบบนะ
ทำโรเลตแห่ง
ก็
음료수 는 냉 장고에 가
พระเจ้าให้ไง
เออ
득 채워 놓을 것.
ก็ปลื้มก็คือก็ปลื้มวันยังค่ำอ่ะ
내 머리는 탄산 없인 안 돌아가거든.
บอกเลย
โหดเกิน
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
อ่า
선을 넘기 전에 다시 한번 생각해보길 바래.
เฮ้ย เป็นระดับพระเจ้า
내가 지켜 보고 있을 테니까.
ต้องฉายแสงหน่อยอ่าเฮ้ยตัวอื่นเอาไปไกลๆส้นตีนเลยไป
또 작점.
เริ่มน่ารำคาญแล้วน้อง
아, 난 몸보다 머리 쓰는데 특 화된 카운터 야.
อ่า
새로 산 컴퓨터처럼 조심조심 다루.
<laughs> อ่า โอ้ยดีใจว่ะปลื้มปิ่มว่ะทุกคน
พลังพระ
โอ้
เอง
เจ้า
ย
ก็เกินไปไหม
ไอ้ย คิดว่าจะไม่มีเล่นกับเขาแล้วแต่ที่สุด
ไอ้เหี้ยแล้วได้รหัสรองด้วยนะได้รหัสแบบรหัสที่เล่นน่ะ
อ๋อ เอ้ยพวกมึงอ่ะปิดคลิปให้หน่อยดิ
โอเค ไปคลิปยังไงอะฝากช่องกูก่อนไหมเออฝากช่องกูกันไอ้เหี้ย
ปิดเลยปิดเลยยังไงก็ได้กูพอใจละ
<coughs>
ปิดคลิปเลยแด
ต้องอะไรวะต้องปิดคลิปยังไงเหี้ยไม่เคยปิดคลิปว่ะจนตอนนี้
โอ้โห
<laughs> อ๋อโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผมอ่า
<laughs>
ช่องเหี้ยแล้วสิช่องมึงเนี่ย
อ้าวโอ้โห ลูเซียสแม็กซิมัสไง
อ๋อช่องลูเซียครับผมใช่ ลูเซียสเมซิมัก
<laughs> ลูเซียแหละลูเซียลูเซียลูเซีย
ฮะใช่ปะ อ๋อลูเซียลูเซีย
เออ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เฮียมันต้องอย่างนี้ดิวะ เออ
อ่า
โอเคครับไปแล้วเจอกัน
ฝากช่องกดโทหมูด้วยนะเดี๋ยวนี้
เออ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 พูดพูดพูด
<laughs> ฝากช่องกดโทหมูด้วยครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับไปแล้วโจ้